สวัสดีค่ะ มาพ้อกับติ๊กอีกแล้วเด้อค่ะ Normal ติ๊ก มื้อนี้สิพามาหยังเบิ่งค่ะ มีกะต่าพร้อม สิพาพี่น้องมาเก็บหอยนาค่ะ หรือหอยโข่งค่ะ ฝนตกเห็นบ่ค่ะ น้ำมันขึ้นมา น้ำขึ้นมาหอยเพิ่นก็ขึ้นมานำเลยค่ะ เดี๋ยวสิพามาเก็บเด้อ สิได้หรือบ่ได้ ไปค่ะ ไปเก็บหอยโข่งหรือหอยนากัน ถอดเกิบก่อนเด้อค่ะ ขออนุญาตถอดเกิบก่อน เดี๋ยวตกหลุม ไปค่ะ มันสิได้บ่เด้อ โอ้ย น้ำบักอย่างลึก พี่น้อง พ้อแล้วค่ะ หอย เดี๋ยวไปเก็บต่อกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ หอยทั้งนั้นเลยค่ะ หอยโข่งทั้งนั้นเลย อู้ เพิ่นขึ้นมาอย่างหลายเลยค่ะ เพิ่นขึ้นมาอย่างหลายเลย ปล่อยไว้โดนแล้วค่ะ ปล่อยไว้ในร่องสวนหลายปีแล้ว บ่ได้งมจักเทื่อ นึกว่าแต่หายหมดล่ะ ฝนตกได้โอกาสเลยค่ะ ขึ้นมาเต็มเลย นี่ค่ะ งมก่อนเด้อค่ะ จักหน่อย โอ้ สิได้หอยไปกินกับส้มตำแล้วแหละบัดนี้ นี่บักใหญ่เลยค่ะ ตัวใหญ่เลย ตัวนี้ตัวใหญ่เลยค่ะ โอ้ หอยโข่งเด้อค่ะนี่ หอยโข่ง ตัวน้อยก็มี หอยลายๆ นี่เขาเอิ้นหอยนา หอยนาขี้กระต่ายอีหยังที่เพิ่นเอิ้นแหม หลายอยู่เด้อพี่น้อง หลายอยู่เด้อนี่ มื้อแลงสิต้มหอยกินเด้ เอาไว้คายเหยื่อกัน มีหอดเทา มีเทา มีเทาพร้อมนี่ เขียวๆ นี่ เดี๋ยวงมแล้วเดี๋ยวสิเอาไปพี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าได้หลายบ่ ได้หลายแล้วเด้นี่ น้ำมันขึ้นมาค่ะ ฝนตกแฮง ฝนตกทุกมื้อ ยามแลงก็สิมีปลาขึ้นมาติค่ะ ฝนตก โอ้ หอยเพิ่นขึ้นมาหลายค่ะเนี่ย เพิ่นขึ้นมาเป็นกลุ่มกันเลยเด้ ขึ้นมาเล่นน้ำติ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มางมนำกัน บ่ได้งมหอยจั่งซี้โดนล่ะ หอยโข่งพร้อม แซ่บกว่าหอยเชอรี่เด้อค่ะ หายากล่ะ โอ้ เอา หาย แสดงว่าสิปล่อยไว้ มีหลายแล้วเด้นี่ เก็บเอาแต่หม่องนี้ก็พอกินละค่ะ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บหอย มางมหอยนำกัน ได้หลายละค่ะ ได้หลายละเด้นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะ ของมอีกจักหน่อยก่อน เผื่อพี่น้องอยากกินนำเนาะ เบิดละบ่ มีอยู่ค่ะ โอ๊ย หาย หอยนา เจ็บตา เอาเต็มตาเลยบ่ มาเล่นน้ำนำกันเด้อค่ะ มางมหอยนำกัน โอ้ย พอละมั้ง นี่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งหอย เบิ่งหอย เบิ่งหอยนาที่ได้ แนมเห็นบ่ โอ้ พุ้นค่ะ หลายค่ะ ค่ะ หลายค่ะ ยังพ้ออีกอยู่ค่ะ ว่าสิพอแล้วเด้นี่ เดี๋ยวมื้อใหม่สิบ่มีให้กิน เดี๋ยวสิเข้าเมือละค่ะ เข้าเมือละ พอละค่ะ ได้หลายแล้ว เดี๋ยวสิถ่ารอชมเด้อค่ะว่า ติ๊กสิเฮ็ดเมนูอีหยังสู่พี่น้องกิน ฝากติดตามช่อง Normal ติ๊กด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ